สวัสดีค่ะคุณครูที่อยู่โรงเรียนปลายทางเด็กๆที่น่ารักของครูจิมมี่ทั่วประเทศเลยนะคะรวมทั้งต้นทางด้วย เมื่อคืนที่ผ่านมา ไปลอยกระทงที่ไหน ทะเล ทะเล สะพานปลา คลอง ที่ไหนนะ อ๋อตลาดน้ำก็เปิดเหรอ ตลาดน้ำที่ไหนสามพันน้ำมาเหรอคะอ๋อคุณครูก็เพิ่งทราบ ใครที่ไปขอตัวแทนออกมาสักสองคนอะชายหนึ่งคนหญิงหนึ่งคน เอาหญิงก็ได้อะ คุณครูจะถามว่า กระทงที่หนูลอยอะเป็นกระทงที่ทำด้วยอะไร
ทำจากหยวกกล้วยกับใบตองค่ะ
หยวกกล้วยกับใบตองเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไหมคะ
ทำเอง
เป็นค่ะ
เป็นเวลามันย่อยสลายเนี่ยนะ คือมันจะย่อยสลายเร็วค่อนข้างจะเร็ว แล้วของหนูล่ะคะ
ของหนูทำมาจากขนมปังค่ะ
ดีเนาะ ถ้าเป็นขนมปังเนี่ยมันจะเป็นอาหารของ
ของปลา
ปูปลาได้นะคะแต่ถ้าเป็นโฟมล่ะมีไหมเจอไหมเมื่อคืนที่เขาเอาโฟมไปมีไหมคะ
เจอ
เจอค่ะ
จะเป็นแผ่นเล็ก
แล้วน้องรู้สึกยังไงคะ
หนูรู้สึกว่ามันจะไม่ดีต่อสิ่งแวดล้อมอะค่ะ
มันไม่ดี
ย่อยสลายยาก
ย่อยสลายยากน้องรู้ไหมคะว่าโฟมเนี่ย การย่อยสลายของมันเนี่ยใช้เวลานานมาก นักเรียนคิดว่ากี่ปี
ๆหนูคิดว่า2 ปีค่ะ
2 ปี
หนูว่าสี่
กี่ปีคะ แสนปี ประมาณ4 หรือ 500 ปี นะคะถ้านักเรียนอยากจะทราบเกี่ยวกับ การย่อยสลายของวัตถุต่างๆที่มีอยู่ในโลกนี้กล่องโฟม กระสอบ นู่นต้องเข้าไปดูที่อะไรนะ ที่เราเคยไปป่าชายเลนริมทางโน้นน่ะ ของสมเด็จพระเทพที่ชะอำนะคะ จะเป็น แหล่งเรียนรู้ของนักเรียนได้ จะบอกไว้เลยว่าอย่างนี้ใช้ โฟมเนี่ย400 ถึง 500 ปีนานไหม
นานค่ะ
ตายอีกเกิดอีกไม่รู้กี่ชาติก็ยังอยู่อย่างนั้นแหละเอาละค่ะเก่งมากปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ แต่เมื่อคืนนี้คนกรุงเทพเนี่ยลอยที่ไหนเอ่ย ลอยที่ถนนว่ะ ลอยที่ถนนเป็นกระทงหลงทางแทนที่จะไปลอยตามแม่น้ำลำคลองก็มาลอยที่ถนนแล้วก็เขาบอกว่าไม่ให้จุดเทียนจุดธูปด้วยเพราะกลัวอะไรคะ ไฟไหม้นะคะเอาละปีหน้าโน้นคุณครูก็อยากจะฝากว่าถ้าไปลอยกระทงน้องก็ควรจะใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ช่วงนี้ ท่องสุดคูณได้ไหม ได้นะปลายทางเตรียมตัวใครที่ ท่องสูตรคูณยังไม่ได้คุณครูให้เอาสูตรคูณขึ้นมาดูได้นะคะส่วนใครที่ท่องเป็นแล้วคล่องแล้ว เตรียมตัวได้เลยไม่ต้องดูสูตรคูณ จริงๆแล้วคุณครูไม่อยากให้ดูด้วยซ้ำนะคะท่องให้คล่องเสียงดังๆพร้อมยังคะ พร้อมแล้วเริ่มจากแม่2ถึงแม่9พร้อมกัน1 2 3เร็วกว่านี้ค่ะ
30 31เป็น33 32เป็น36 4 1 4 2 8 4 3 10 2 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40เป็น40 41เป็น44 42เป็น48 5 1 5 5 2 15 35 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50เป็น50 51เป็น55 52เป็น60 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60เป็น60 61เป็น66 62เป็น72 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 70เป็น70 71เป็น77 72เป็น84 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 80เป็น80 81เป็น88 82เป็น96 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 90เป็น90 91เป็น99 92เป็น108
โอ้โหเยี่ยมมากปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ คุณครูชื่นชม บางคนไม่ดูสุดคูณเลย มีประมาณสัก 4-5 คนได้นอกนั้นนะพอถึงแม่ห้าเริ่มจะชำเลืองมองแล้ว ไม่เป็นไรนะคะก็ อยากให้น้องท่องทุกๆวันนะคะที่ห้อง 3/3 จะท่อง ทุกๆวันแล้วก็ท่องเป็นเซตๆหมายถึงว่าท่องเป็นกลุ่มกลุ่มละ3คนเอาออกมาหาครูแล้วก็จะท่องแล้วคุณครูก็จะติ๊กติ๊กให้คะแนนไปนะคะแต่ถ้าแมตช์สุดท้าย ต้องท่องเดียวแม่2ถึงแม่9คนเดียวและต้องดังๆด้วยห้ามผิดผิดต้องเริ่มใหม่ผิดต้องเริ่มใหม่ บอกเหนื่อยแย่เลยครูจิมมี่เดี๋ยวจะไปถึงห้อง 3/1 แล้วก็ 3/2 เดี๋ยวรอหน่อยนะคะเคลียร์ห้องนี้ก่อนเอาละช่วงนี้ไปพบกับคณิตคิดสนุกได้แล้วค่ะ